อะไรอ่ะ
โทษโทษ
แต่ว่าเนี่ยมาแต่งเต็มเลยจัดเต็มโชว์เลยเพื่อสยามพารากอนโดยเฉพาะ
ครับผม
เอาคุยกัน
บอกว่างานตรุษจีนอย่างเงี้ยเพื่อฉลองความยิ่งใหญ่ของตรุษจีนปีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้พูดถึงเชิญชวนมาร่วมงานหน่อย
ได้เลยครับ
ตรุษจีนที่พารากอนจะมีถึงวันที่1 กุมภาพันธ์
โอเค
เนาะจะมีแบบบรรยากาศให้คนมาถ่ายรูปร่วมกันได้มันจะมีแบบว่าได้รับ
สวัสดีจ้า
รับพรอย่างเงี้ยมีระเบียบเสียงเซียมซี
เขา
มีเสียงเซียมซีมีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ย
ได้เลยครับ
เนาะแล้วก็มีให้ถ่ายรูปรอบเลยรอบห้างเลย
ได้เลย
ถึง1 กุมภาพันธ์
ครับผม
ทุกคนพร้อมนะคะ น้องตรงนั้น
ใช่พี่กู้ไปหาที่
มองตรงนะลูก
ให้เด็กเหงื่อเต็มเลย
เหงื่อออกอยู่แล้ว
ร้อนไง
ร้อนไง
หนุ่มฮอตไง
รัดหมูแดงหมดเลยนะ
ชุดทำให้ฮอตเถอะ
อ๋อตอนนั้นเหรอเท่าไหร่
เนี่ย
อันนี้ 30
เสือจีนี่ไง
จะมี
ภาษาทุกโลก
เอาจะแจกไปเลยค่ะลูก
ครับสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่งานสยามพารากอน Chinese New Year นะครับวันนี้ก็มาเปิดงานนะครับผมต้อนรับตรุษจีนนะฮะผมประจำปีของสยามพารากอนก็โอ้โห อลังการมากๆเลยมีเชิดสิงโต7สีนะครับผมมีมังกร LED แล้วก็มีสวนโคมนะครับผมแล้วก็มี เสี่ยงเซียมซียักษ์ด้วยนะฮะใครที่ช่วงตรุษจีนนี้นะครับผมกำลังหาที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับผมหรือจะมาแชร์กิจกรรมร่วมกับคนที่ครอบครัวนะฮะก็เชิญได้ที่สยามพารากอนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ครับผมมาสนุกกัน
วันนี้แต่งเต็มเลย
วันนี้แต่งเต็มมากๆครับแต่งเต็มเลยต้อนรับตรุษจีนกับสยามพารากอน นะฮะ
เป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ต้องระวังที่สุดนะครับผมไม่ใช่กางเกงหรืออะไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือบนคอผม เป็นสร้อยจาก Blue River นะครับผมราคาประมาณ30 ล้าน ครับผม
นี่จะซื้อกลับบ้าน
ไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวต้องถอดคืนเขาแล้วครับผม
อันนี้เป็นเสือใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเสือครับ เสือทองคำครับวันนี้ใช่ครับต้อนรับปีเสือ นะฮะ
ชุดเป็นไงฮะหนักไหมได้ดิ
ชุดนี้ไม่หนักครับใส่สบายมากครับผมคล่องตัวมากเลยนะฮะ
แต่ร้อน
แต่ร้อนแต่ร้อนแต่ร้อน
อีเวนต์แบบในรอบกี่ปี
ที่จะออกอีเวนต์
สองปีถ้าออกมาข้างนอกในรอบ2 ปี ดีใจครับดีใจ
2 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างณเดชน์ไม่ได้ออกอีเวนต์ไม่ได้
ก็ทำถ่ายละครครับไม่ได้มีอะไรพิเศษถ่ายละครก็ ถ่ายอะไรกินนารีอยู่อะไรอย่างนี้ก็ตาม
เริ่มถ่ายเลยใช่ไหมณเดชน์เวลากินนารี
เนี่ยครับเดี๋ยวอีกสัก2-3 เดือนก็ปิดแล้วครับ ครับ
พูดถึงอีเวนต์ทำไมไม่ค่อยออกมารับงานอีเวนต์
ไม่มีใครครับไม่มีใครจ้างครับผมอันนี้พูดจริงพูดจริงเขายังแบบยังไม่จ้างส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่า มันติดคิวละครด้วยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะยังไม่สะดวกหมายถึงว่าทางลูกค้าหรืออะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะรอในช่วงที่สามารถที่จะ แล้วจัดอีเวนต์ได้เต็มที่อะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นช่วงปีนี้พอดีนะฮะปีเสือพอดีก็ช่วงนี้ก็มีคงมีเรื่อยๆครับผม
ระแวงไหมมางานแรกเลย
เออ
กังวลไหม
ไม่ค่อยกังวลนะครับผมว่า ก็ทุกวันนี้ก็เราก็ต้องระวังตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าเป็นก็ รับผิดชอบตัวเองดูแลตัวเองนะฮะก็ประมาณนั้นครับผม
ณเดชน์อย่างคิวละครนี่ไปได้ด้วยดีไหมฮะยัง flow ได้ดีบางไม่มี
flow ครับ flow ครับคิวละครนี่ flow แล้วตอนนี้สบายมากๆเลย
หลายคนรอดูลายกินรีเหมือนกันนะคะ
ครับลายกินรีก็ ประมาณช่วงสิ้นปีได้ชมกันแน่นอน ครับผม
แป๊บนึงนะ
สัปหน้าก่อนนะฮะโอเค โหดมากเลยเหรอ
เออ เรียกว่าเปียก
เหมือนได้ออกกำลังกายไงไม่รู้
เขาเรื่องอะไรเขาเรื่องอะไร
เขาเรื่อง
มาถึงเรื่องเดี๋ยวเขาเรื่องอะไรนะถึงเรื่อง ลือ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ลือไอ้นี่ก่อนคู่รักสร้างเรือนหอ
โอเคโอเค
ละครต่ออีกนิดนึง ที่มีละครกับพี่คิมอะค่ะพี่อ้อมพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เล่าได้เลยครับก็ พี่อ้อมพิดานะครับผมมาเปิดละครแล้วก็ ชื่อเรื่องเนี่ยยังไม่สรุปเป็นทางการนะครับผมแต่ก็เล่นกับคิมเบอร์รี่กลับมาในรอบ7 ปีครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นกับคิมก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรกันไปแล้วคุยกับทางผู้กำกับไปแล้วก็น่าสนใจครับน่าสนใจแล้วก็เป็นบทที่สนุกสนุกครับ
คิมนี่คือได้คู่กันครั้งแรกไหมหรือว่า
คือครั้งนี้ครั้งที่2ครับผมเคยคู่กันไปในสมัยละครแรงปรารถนานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
แค่เปิดตัวก็กระแสแรงแล้วนะ
ใช่ไหมฮะคนก็คงไม่ค่อยได้เห็นคิดถึงด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจได้กลับมาทำงานกับคิมอีกครั้งหนึ่งครับ
เต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
ข่าวถึงข่าวลือนะครับ
ครับผม
คู่รักซุปตาซุ่มสร้างเรือนหอค่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
แล้วเรา
เราสร้างเสร็จแล้ว
ยัง ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
บ้านเราเริ่มโปรเจกต์สร้างยังไงนะดิ
ตอนนี้ยังทำบ้านใหม่ของตัวเองอยู่ เพราะว่า คือ อยู่วงการมาของเยอะฮะ ของเยอะขึ้นเต็มบ้านเลยตอนนี้ก็เลยจะไปสร้างบ้านใหม่ ที่แบบว่าโอโถงมากกว่าเดิมสะดวกสบายกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือจะเป็นเรือนหอไหมครับ
ยังครับยัง
เห็นว่าไปซื้อที่ดินที่เขาใหญ่นะคะ
อ๋อ คือก็ไปซื้อไว้แต่ว่าอนาคตก็ยังไม่รู้ว่ายังไงคือ บางทีเราก็อาจจะแก่ตัวมาอาจจะไปอยู่ใกล้ๆแบบห่างจากกรุงเทพสักชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็พอทำงานได้กลับมาทำงานได้ประมาณเนี้ยครับ
ถึงไหมคะถึง100 ล้านไหม
ไม่ถึงไม่มีวันเนอะผม ไม่มีขนาดนั้นหรอก
รู้สึกที่หลายข่าวนี้ออกมาหลายคนก็เชียร์เป็นคู่เราแน่
เราก็ไม่คิดเหมือนกันครับผมว่าคนจะมองแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่
แต่แฟนๆเชียร์มากเลยนะคะอยากให้เป็นจริงอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวรอวันนั้นฮะรอวันนั้นเป็นจริงแน่ครับผม
ช่วงหลังก็ลงรูปแบบสวีทกันอยู่นะคะ
ครับก็ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็เจอกันเรื่อยๆครับถ่ายละครด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ happy ครับ
ณเดชน์บ้านหลังใหม่น้องเขามีส่วนเนี่ยช่วยออกความคิดเห็นบ้างไหมเรื่องบ้านเรื่อง
จริงๆแล้วเราผมสร้างเพราะผมอยากได้แบบของผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเป็นบ้านที่เราจะสร้างด้วยกันในอนาคตหรืออะไรก็คงจะต้องแชร์ไอเดียกัน จะเอาเราเป็นหลักก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่บ้านหลังนี้คือน้องไม่ได้มาช่วยแชร์ไอเดียเลย
ไม่
ก็เป็นบ้านของเราเลยเนาะ
ใช่
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดจัดสร้างเรือนหอจริงต้องเป็นบ้านหลังที่3เลย
ใช่ครับ
เริ่มมองหรือยังคะ
ยังเลยครับ ยังเลยครับ
เออ
อ่ะจริง
มี plan ไหมฮะมี plan ไหมฮะ
ก็ผมว่าก็คงคุยกันไว้ถึงไอเดียมากกว่า
อ่า
แต่ถามว่ายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่จะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องทำเลยไม่ใช่
มันเงียบ
ๆอ่ะเรื่องแต่งงานอย่างเงี้ยหลายคนก็ลุ้นตลอดเชียร์ตลอดถามตลอดเป็นไงบ้างคะ
เออ เออ ผมว่า เข้าใจทุกคนเลย
เออ
เออ
ที่สำคัญคือเราเข้าใจตัวเราด้วยว่าเราก็ มีความคิดเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าคิดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยหมายถึงว่าในเรื่องของการทำงานเอ่ยเวลาเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับผมถ้ามันเป็นโอกาสที่โอ้ไม่ไหวแล้วแหละต้องแต่งงานแล้วแหละต้องขอแล้วแหละอะไรเงี้ยผมว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่ตัดสินใจง่ายสุดเลย
จริงๆคุยมาว่าอีกสักกี่ปีหรืออะไรเงี้ย
จน
เออยังไม่ได้
ไม่ขนาดนั้น
plan อะไรขนาดนั้นนะครับผม
อืม
เนี่ยจนคนเขาลือว่ามันเงียบแล้วนะ
ใช่ อ๋อเหรอเออก็ดีนะถ้างั้น
อ่า
ว่า
อ่ะตกลง
ไม่เขาว่า
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อยังไม่ได้ยัง
แต่หลายคนแบบโฟกัสแหวนเหมือนของน้องอะไร
แหวนเออ
อุ้ยเขาก็มีเขาก็ซื้อเขาก็โอ้โหนะ
อย่างเงี้ย
คือเรายังไม่ได้ซื้อให้ใช่ไหมคะ
ฮะแหวนมั่นเหรอครับยังครับยัง
แหวนปกติก็ได้ค่ะไม่ต้องเป็น
ก็มีบ้างแบบซื้อของให้กันซื้ออะไรเงี้ยครับจิวเวลรี่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็มีซื้อให้กันตามโอกาสบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เราก็อยากให้เขาแบบใส่อะไรที่เราซื้อให้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แต่แหวนเม็ดที่เป็นข่าวนั้นไม่ใช่ของเราใช่ไหม
อะไรคน
อันไหนครับ
คะ
มีหลายอันนะครับ
ที่โอ
เม็ดใหญ่
เค ที่โอเคนะ
อันไหนไม่ใช่
ๆเม็ดใหญ่ๆเออ
ไม่รู้ไม่รู้เม็ดไหนไม่รู้เหมือนกันครับผม
เออ
อ่ะแสดงว่ายังไม่มี
ครับ
ที่เราเขียนแคปชั่นว่าโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่อันนั้นคือถ่ายรูปกันแล้วก็มีหลายรูปแล้วก็กว่าจะเลือกได้ก็เขาบอกรูปนี้โอเคไหมโอเคไหมบอกโอเคนะ
อ๋อ
ก็โอเคงั้นลงรูปนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผมไม่ใช่เรื่องนั้น
คนก็เลยไปโฟกัสที่นิ้วด้วย
ครับ
อืมไอ
ถ้าถามว่า วันเกิดคิมแล้วลงรูปสองคู่เลยค่ะหมากคิมณเดชน์
ฮะฮะ ครับ
กับญาญ่าแล้วคนก็แซวว่าคู่ไหนใครจะแต่งก่อนกัน
เออ
เออเออ
อะไรเงี้ย
เขาบอกว่า N
ใช่เออ
เออ NY หรือ MK แต่งก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออผมไม่แน่ใจแต่ว่าในความรู้สึกของเราเราว่าคู่นั้นมากกว่า <laughs> ว่าสวีทกัน
เออ
เราลุ้นคู่เขาหรือคู่เราก่อนมากกว่ากัน
มากก็แบบน่ารักมาก
เออ
อ่ะลุ้นไหมคะลุ้นคู่นู้นไหมคะ
เราคิดว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมว่านะผมว่าถ้าเขาเท่าที่เห็นเราที่เราสัมผัสเขานะผมว่าเขาน่าจะเป็นรุ่น คู่แรกๆในรุ่นเลยที่จะแต่ง
โอ
เออ
แต่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็รักกันมากๆอยู่แล้ว
้
แสดงว่าเขา
เออ
ครับ
คู่แรกเราคู่สอง
เออไม่แน่หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
เราลุ้นกันเอา
ครับผม
ค่ะ
ทำไมเขินนะฮะ
นะ
ทำไม
ทำไม
ไม่รู้จะตอบยังไงดี
เขินนะฮะ
อ๋อ
เรื่องรูปที่น้องลงอะไรเงี้ยค่ะบางรูปเซ็กซี่พี่ณเดชน์ว่าไหมคะ
เออเรื่องเซ็กซี่ของน้องอ่ะ
ไม่เครียด
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไหวอ่ะซับหนึ่งที
ได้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 เอาคอด้วยคอด้วยยังเออ
ขอด้วย พี่กู ขอด้วยพี่กูขอ
อ่ะกระดาษตัวนี้หนูขอเลย
ไม่ได้ขอกระดาษบอกว่าขอ
แถมโอไมครอนด้วย
จับไปทำไมล่ะ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ
จริงเหรอครับผมขอบคุณมากครับ
ผอมลงนะ
ของ
ผอมลงมากครับ
ลงด้วยเขาว่าผอมลงด้วย
ใช่โอ้
เอาเรื่องนี้ก่อน
แต่ผอมลงแล้ว
อ่ะถามถึงเรื่องภาพเซ็กซี่ของญาญ่าเลยค่ะ
เอาไปเซ็กซี่
อืมอืมอืม
แซ่บมากเลยค่ะเขาบอกทะเลเดือด
<laughs> ก็จริงๆก็ถือว่า ก็ เขาอยากทำอะไรเขาอยากลงอะไรผมว่าจริงๆเขาก็คิดแล้วแหละว่าเขาแบบ
อ่า
happy ลงอะไรเงี้ยเราก็เออ ก็เซ็กซี่จริงแหละเออก็โอเค
แล้วไม่มี limit ไม่ limit ห่วงเหิงอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ครับไม่ไม่ครับ
ดูพูดไม่เต็มปากนะคะ
จริงๆห่วงไหมคะ
<laughs> ก็บางทีเราก็เขาแต่เขาก็บอกเราอยู่นะว่าเออเขาจะลงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็บอกอยู่
เออ
คือเรียกว่ามาให้ณเดชน์สกรีนก่อน
เอาแสดงว่าขออนุญาต
ก็แบบประมาณว่าแบบเออจะลงอันนี้โอเคไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะคุยกันตลอดนะครับ
อืม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผมหรือทางฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ละ
เคยปฏิเสธ
ใช่
ภาพที่ส่งมาตกใจไหมคะ
มั้างไหมคะ
ก็ นิดนิดนึง
เออ
นิดนึงแต่ว่าผมว่าน่ารักน่ารัก
เออ
มีรูปที่ไม่ได้ลงไหม
ดูแบบ ฮะ
มีรูปที่ไม่ได้ลงไหม
รู้ที่บอกว่าใส่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเซ็นเซอร์มีไหมคะ
ไม่ผ่าน
อ๋อไม่มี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 เราสุดท้ายเราก็บอกว่าเออลงเถอะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคก็โตกันแล้วเนาะ
อ๋อ
แอบห่วงไหมอ่ะ
ถ้าห่วงไหมก็คงห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมอืม
เรียกว่าก็ ให้น้องได้เต็มที่โอกาสแบบเต็มที่แล้วแต่
ใช่ใช่บางทีผมก็ลงรูปผมเซ็กซี่เหมือนกันนะ
ใช่แต่ณเดชน์ก็แจก
เออ
ผมก็มีบ้างอะไรเงี้ยผมก็เออเข้าใจเขาว่าเออบางทีเราก็อยากจะมี moment อะไรอย่างงี้อยู่ในหน้าแบบแพลตฟอร์มของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แบบเออประดับตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ
เออ เรียกว่าขอแซบบ้าง
ใช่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 
แล้วน้องว่าไหมคะบางทีเราก็แซ่บมาก
เวลาเราแซบ
บางทีคอมเมนต์แบบโอ้โห
เออเวลาเราแซบอ่ะ
อ๋อเออก็มีบ้างอะไรเงี้ยฮะมีแต่เขาคงแซวแหละเขาแซวเป็นหลักเออไม่ได้คิดอะไรแบบโกรธจริงจังหรืองอนจริงจังไม่มี
ต้องส่งให้น้องสกรีนบ้างไหมคะ
เออส่วนมากก็ไม่ ผมก็ เรื่องท่อนบนมันเป็นเรื่องปกตินะผู้ชายนะก็อาจจะบางทีอาจจะไม่ได้ส่งให้
อ่า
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 ณเดชน์ทำเพลงอะค่ะจะทำแต่งให้น้องบ้างไหมคะเห็นทำเพลง
เออจริงๆเราเรื่องเพลงเนี่ยผมก็
เพลง
มีโอกาสได้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
ยังไม่ได้ completely
อืม
นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ มีโอกาสได้คิดว่าจะทำเพลง กับน้อง
อุ้ย
หมายถึงว่าเราอ่ะอยากทำเพลงให้เขามีโอกาสได้ร้องกับเราด้วย
อ๋อ
featuring
แต่ ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องตัดสินใจอีกทีนึง
เออ
นะครับผมว่ายังไงแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอยู่
อืม
นะฮะซึ่งถ้าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบต้องเธอต้องร้องให้ฉันนะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็ทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องลอง
ไปคุยกับเขาหรือยังนะเด็กคุยกับเขาบ้างเนี่ย
คุยกันไปแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องมานั่งอีกทีว่ามันเป็นการ sharing ไอเดียกันระหว่างคนสองคนมากกว่าก็คือถ้าจะเอาฝั่งผมเล่าอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่สนุก
ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเขาได้เล่าเรื่องด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มัน
เออ
เป็นแบบฉบับของเราสองคนมากกว่า
อันนี้
ส่วนเพลงเดี่ยวเพลงอะไรก็จะมีทำกับพี่ป๊อกมาเซ็ต
แต่ต้อง
อ่า
เร็วๆนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงกับ พี่คนนึงบอกชื่อไม่ได้นะครับเป็นคนใหญ่คนโตในวงการเพลงเหมือนกันที่จะได้ทำให้เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกัน
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมคะแบบไม่ได้อยู่ค่ายใดอะไรยังไง
ทำเองครับทำเองครับทำเองก็เดี๋ยวถ้าได้เห็นก็คงอยู่ใน YouTube Channel ของผมเอง
อืม
ครับผม
คืออันนี้เราแต่งเองอะไรเองด้วยเลยนะเด็ก
จริงๆเราเอามีไอเดียบ้างบางทีเรามีเนื้อบางทีเรามีเมโลดี้มาแล้วก็ไป sharing กับคนผู้เชี่ยวชาญต่อว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นคนพวก นักดนตรีเนี่ยครับผมเพื่อหาอะไรที่มัน
ค่ะ
balance ดีที่สุด
อืม
บางทีเอาแต่ความติดแตกคนเดียวบางทีเพลงก็ไม่ work อะไรอย่างเงี้ย
เออ หาตรงกลาง
ก็ต้องเอาคนที่เชี่ยวชาญมาช่วยเราด้วย
อืมอ่ะเดี๋ยวซับหน้ากันนะคะแป๊บนึงค่ะเบรกค่ะ
ซับหน้าอ่ะเบรกซับหน้าค่ะ
เอาเหรอ
กล้องมาดูตรงนี้ไหม
หมดแล้วแหละ
หมดแล้วแหละไม่มีอะไรแล้วดอกตกมันแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ตรงนี้คือไม่ได้อาบ
เปียกเหรอ
ทำไมอ่ะ
น้ำอยู่
เหงื่อ ข้างล่าง
หมดแล้วแหละ
เปียกเหรอ
ข้างล่างน้ำมันเปียกหมดแล้วเนี่ย
พี่หวาเหลืออะไรไหม
เอาเรื่องผอมไปหนึ่งขอเรื่องผอมไปหนึ่ง
แล้วผอมอีก เรื่องสุดท้ายละ
เรื่องอะไรนะ
สุดท้ายเรื่องผอม
เรื่องผอมก็ถามเหรอ
นิดนึง
มันแปลกตรงไหน
แล้วไม่เจอนะ
อยากรู้
อ๋อเหรอ
ไม่เจอนานสักหน่อย
แล้วณเดชน์หล่อ
ไอ้ถามตรงนี้นิดนึงแล้ว
เออ
อ่ะ
ฮะ
โอเคเขาบอกว่าช่วงนี้ดูผอมลงผอมลงนะฮะ
ครับผม ผอมลงมาจริงๆผมเป็นคนหน้าเล็กครับแล้วเวลาไม่จริงจริงจริงเป็นคนกะโหลกเล็กเป็นคน
เป็นคนเล็กอ่ะ
กรามเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลามันผอมเนี่ยหน้ามันจะไปก่อนอันดับแรกเลยคือจริงๆแล้วเราก็ ถ้าเทียบว่าประมาณช่วงคอนเสิร์ตที่ทำ ที่น่าทำ The Real ณเดชน์เนี่ย
เออ
อ่ะ
อันเนี้ยผอมประมาณ69
อืม
แต่ว่าตอนนี้ประมาณ71มันก็ยังดูผอมอยู่แต่ว่าพอเราผอมมากๆเนี่ยบางครั้งบางทีมันอาจจะดูโทรมอาจจะดูผอมไปนิดนึง ก็แล้วแต่งานแล้วแต่งาน
แล้วกล้ามหายไหมคะ
กล้ามหายไหมไม่หายครับยังเหมือนเดิมไปดู
อ่ะดูได้ไหมคะ
เออเอาไป
ดูได้เหรอคะ
ไปแล้วค่ะ
เออก็โอเคตามงานมากกว่าครับบางงานผมก็ up กล้ามเนื้อ up น้ำหนักขึ้นมา
อ่า
อ่า
เรียกว่าพอใจไหมคุณตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ก็พอใจนะครับพอใจแต่เรื่องความฟิตก็ไม่ค่อยได้ฟิตเหมือนเดิมแล้ว
เออ
อืม
ครับผม
ก็ดูแลเรื่อยๆเนาะ
ครับ
รุ่นพี่ถามผู้ชายในช่องหน่อยรุ่นพี่เราเขาข้างรักกันใหญ่เราในฐานะ
พอนะ ข้างเรา
รุ่นพี่ก่อนรู้สึกยังไง
อะไรนะใครเข้ามา
ทั้งพี่ปอยทั้งอเล็กอะไรเงี้ยเขาข้างรักกันอยู่
เริ่มข้างรักข้างรักอยู่ในหมวดข้างรักกัน
อยู่ในหมู่ข้างรักกันเพื่อนร่วมช่องอ่ะ
ผมก็ดีใจด้วยครับดีใจกับทุกคนเลย ดีใจกับทุกคนเลยครับใครมีความรักใครมีความสุขไม่ว่าจะรักกับแฟนรักกับตัวเอง อะไรก็ตามผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนก็คงเหนื่อยทุกคนเครียดด้วยนะฮะก็ให้กำลังใจกันไปแล้วก็ enjoy ชีวิตให้มากที่สุดครับผมเวลาของเราไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วครับผมฉะนั้นก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ในทุกๆวันดีที่สุดครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
อินเสิร์ตก่อนลูก
ได้ฮะ